สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการเมนูหุ้นร้อน ประจำวันพฤหัสบดีที่ 5 เมษายน 2555 ค่ะ มากันที่หน้าหนังสือพิมพ์ทันหุ้นวันนี้คอลัมน์เด็กแนวเล่าหุ้นค่ะ โดยหุ้นตัวแรกที่เด็กแนวแนะนำนะคะ ได้แก่หุ้น e-star ค่ะ เพราะว่ามีโอกาสที่จะ turnaround นะคะ เหตุผลมาจากโครงการคอนโดขนาดใหญ่ 2 แห่งที่สาทรแล้วก็รัชดาสูงระดับ 30 ชั้น มีมูลค่ารวมกว่า 4,000 ล้านบาทนะคะ ซึ่งมียอดจองไม่น้อยกว่า 70% เนี่ยกำลังจะสร้างเสร็จปลายไตรมาสที่ 2 นี้ แล้วก็เริ่มมีการโอนกันนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าโอนแค่อย่างละครึ่งนะคะ ก็น่าจะรับรู้รายได้ในปีนี้ไม่น้อยกว่า 2,000 ล้านบาทค่ะ และยังไม่นับถึงโครงการย่อยอื่นๆอีกนะคะ และก็อีกประเด็นหนึ่งนะคะก็คือบริษัทเตรียมที่จะขายที่ดินอีก 600 ไร่ในเขตมาบตาพุดนะคะ ซึ่งปลอดน้ำท่วมอยู่ในระหว่างเจรจากับพันธมิตร 2-3 ราย ว่าใครสนใจที่จะซื้อไปทำโรงงานนะคะ ดังนั้นคร่าวๆค่ะบอกได้คำเดียวเลยค่ะว่า e-star นะคะ น่าจะมีกำไรในปีนี้ค่อนข้างแรงค่ะ พลิกจากบริษัทที่มีผลขาดทุนเป็นขยายตัวมากเลยทีเดียว ราคาหุ้นตรงนี้นะคะ ถือว่าถูกเกินไปค่ะ สะสมกันไว้ก่อนนะคะ ก่อนที่ราคาจะปรับตัวเพิ่มขึ้นไกลกว่านี้ โดยสัญญาณกราฟของ e-star นั้นตอนนี้ค่ะ สร้างเป็น W shape เต็มตัวนะคะ โดยมีโอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นไปจนถึงระดับ 75 สตางค์ได้นะคะ ซึ่งใครถือไว้สักพักมีโอกาสที่จะขายได้กำไรค่ะ สำหรับหุ้นตัวต่อไปนะคะ ที่เด็กแนวแนะนำค่ะ ได้แก่หุ้นคามาดค่ะ โดยล่าสุดนะคะ บริษัทประกาศลดพาจาก 1 บาทเป็น 60 สตางค์เพื่อนำส่วนลดนั้นไปล้างขาดทุนสะสมค่ะ ซึ่งจะล้างหมดก็จะเห็นในงบไตรมาสที่ 1 นี้นั่นเองค่ะ หลังจากที่มติผู้ถือหุ้นอนุมัติผ่านพ้นไปด้วยดี การจ่ายปันผลในงวดสิ้นปีจึงไม่เกิด แล้วก็ประกาศงดจ่ายไป ในที่สุดค่ะ เมื่อมติออกมาในการลดพาล้างขาดทุนบริษัทก็แจ้งปันผลสวนออกมาทันที คือที่ระดับ 0.05 บาทนะคะ โดยขึ้น XD ไปแล้วค่ะ โดยตอนนี้นะคะ ก็ถือว่าทำตามคำพูดเป๊ะค่ะ ส่วนเรื่องผลประกอบการที่เด็กแนวบอกว่าปีนี้ดี เพราะว่าบริษัทเนี่ยตั้งเป้าเปิดร้านค้า 100 แห่งเป็นอย่างน้อยในปีนี้ จากที่มีอยู่แล้วเนี่ย 33 แห่ง ซึ่งเท่ากับว่าขยายขึ้นถึง 3 เท่าตัวค่ะ แล้วก็มีการนำสินค้าใหม่ของเกาหลีมาอีกค่อนข้างมาก ลักษณะธุรกิจต่อไปจะไม่ต่างจากบริษัทค้าปลีกที่มีสาขาเต็มค่ะ โดยตอนนี้สรุปว่าบริษัทมีผลประกอบการ turnaround ได้เห็นค่ะ จากที่แย่มาหลายปี เริ่มมีกำไรค่อนข้างปรับตัวดีขึ้นในปี 2554 และมองว่าจะแรงขึ้นมาต่อเนื่องจนถึงปีนี้นะคะ โดยเด็กแนวประเมินว่ากำไรจาก 109 บาท อาจจะเพิ่มขึ้นเข้าใกล้ 160 ล้านบาทในปีนี้เป็นอย่างน้อยค่ะ ส่วนราคาหุ้นนั้นหากประเมินไปก็ น่าจะเวอร์ไปสักหน่อยนะคะ หากใช้ค่า PE ตามกลุ่ม Commerce ที่สูงกว่า 35 เท่าแล้ว สมมุติว่าถ้าเรา Conservative ให้ PE เนี่ย 25 เท่าของ EPS 25 สตางค์ ก็จะมีมูลค่าเหมาะสมที่ 6 บาท 25 สตางค์ค่ะ ส่วนกราฟระยะสั้นนะคะ ตอนนี้สร้างฐานเป็น W shape ค่ะ มีแนวต้านระยะสั้นที่ระดับ 4 บาท 90 สตางค์ได้ค่ะ สำหรับหน้าหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นวันนี้คอลัมน์หุ้นเด่นหุ้นดิ่งค่ะ ด้านหุ้นเด่นตัวแรกนะคะ ได้แก่หุ้น SF ค่ะ ให้ซื้อเก็งกำไร มองกรอบราคาไว้ที่ 7 บาท 55 สตางค์ถึง 7 บาท 50 สตางค์ค่ะ หุ้นตัวต่อไปนะคะ ได้แก่ธนาคาร Land and House ค่ะ โดยซื้อลงทุนนะคะ ประเมินกรอบราคาไว้ที่ 1 บาท 46 สตางค์ถึง 1 บาท 44 สตางค์ค่ะ และหุ้นเด่นตัวสุดท้ายของวันนี้ได้แก่หุ้น TWZ นะคะ แนะนำให้ซื้อเก็งกำไร ประเมินกรอบราคาไว้ที่ 38 สตางค์ถึง 37 สตางค์ค่ะ มากันทางด้านหุ้นดิ่งกันบ้างค่ะ หุ้นตัวแรกได้แก่หุ้นเดลต้านะคะ หาจังหวะขายค่ะ มองกรอบราคาไว้ที่ 24 สตางค์ 40 ขออภัยค่ะ 24 บาท 40 สตางค์ถึง 24 บาท 30 สตางค์ค่ะ หุ้นตัวต่อไปนะคะ ได้แก่หุ้น BECL ค่ะ หาจังหวะขาย มองกรอบราคาไว้ที่ 21 บาท 70 สตางค์ถึง 21 บาท 60 สตางค์ค่ะ และหุ้นดิ่งตัวสุดท้ายได้แก่หุ้นบาสนะคะ หาจังหวะขายเช่นกัน มองกรอบราคาไว้ที่ 14 บาท 20 สตางค์ถึง 14 บาท 10 สตางค์ค่ะ และนี่ก็คือรายการเมนูหุ้นร้อนในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะสามารถติดตามได้อีกครั้งนะคะในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ